สวัสดีครับหมออุ๊ดนะครับผมนายแพทย์ชาญชัยชัยเลิศหมอเชื่อว่าหลายคนคงยังมีความสับสนระหว่าง GIFT กับ เด็กหลอดแก้วหรือว่า IVF นะครับผมวันนี้หมอจะมา บอกความแตกต่างระหว่าง GIFT กับ IVF นะครับผมมาเริ่มต้นอันดับแรกก่อนก็คือ GIFT นะครับ GIFT หรือว่า Gamete Intrafallopian Transfer หมายความว่าก็คือการทำเด็กหลอดแก้วชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่ง ฝ่ายหญิงต้องมีการได้รับการกระตุ้นไข่นะครับโดยมีการฉีดยาในการทำให้ไข่มันโตขึ้นจนได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วก็ไปทำการเก็บไข่ออกมานะครับผมซึ่งการที่จะย้ายเข้าไปให้มีการปฏิสนธิก็คือต้องมีการส่องกล้องนะครับผม มีการเจาะรูที่หน้าท้องนะครับแล้วก็เอาตัวไข่ที่เราได้เนี่ย กับสเปิร์มนะครับผมย้ายเข้าไปในท่อนำไข่นะครับผมซึ่ง ไข่กับ อสุจิเนี่ยจะต้องผสมกันเองก็คือเหมือนกับเลียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับแต่ว่า ผู้หญิงต้องได้รับการส่องกล้องที่หน้าท้องมันก็จะทำให้ มันค่อนข้างแบบต้องเหมือนกับการผ่าตัดชนิดหนึ่งนะครับผมซึ่งปัจจุบันเนี่ยวิธีการทำ GIFT เนี่ยเราไม่ได้ทำละนะครับผมเพราะว่ามันยุ่งยากแล้วก็ อัตราความสำเร็จมันน้อยนะครับผม ข้อเสียอย่างหนึ่งของการทำ GIFT ก็คือท่อนำไข่ของฝ่ายหญิงต้องปกติดีอย่างน้อยหนึ่งข้างถึงจะทำได้นะครับผมแล้วก็น้ำเชื้อของฝ่ายชายก็อาจจะต้อง ปกติหรือว่าผิดปกติเล็กน้อยนะครับผมในกรณีที่ฝ่ายชายมีน้ำเชื้อแบบน้อยมากหรือว่าหลั่งออกมาแล้วไม่มีตัวเชื้อเลยก็ไม่สามารถทำได้นะครับซึ่งปัจจุบันเราไม่ทำละนะครับผม ส่วน IVF หรือ In vitro fertilization หรือเด็กหลอดแก้วเนี่ยขั้นตอนเนี่ย การกระตุ้นไข่จะเหมือนการทำ GIFT นะครับผมก็คือมีการกระตุ้นไข่ฉีดยาแล้วก็เก็บไข่ออกมานะครับผมพอไข่ที่ได้ออกมาเนี่ยเราจะเอาไปผสมกับตัวสเปิร์ม ในห้องปฏิบัติการนะครับผมแล้วก็มีการเช็คว่ามีการปฏิสนธิหรือเปล่านะครับแล้วก็เลี้ยงจนกระทั่งเป็นระยะที่เราต้องการพอได้ตัวอ่อนแล้วเราจะย้ายกลับไปในโพรงมดลูกของฝ่ายหญิงเพื่อให้การตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะครับผมข้อจำกัดของ IVF ก็คือ น้ำเชื้อ ต้องมีปริมาณพอสมควรก็คือ ใช้ในกรณีที่ฝ่ายชายเนี่ยไม่มีตัวเชื้อเลยจากการหลั่งไม่ได้นะครับผมเพราะว่ากระบวนการนี้เนี่ยตัวสเปิร์มต้องผสมกับไข่เองเราไม่สามารถช่วยได้นะครับผม อีกวิธีหนึ่งที่หมออาจจะ อธิบายก็คือการทำ อิกซี่ หรือว่า Intracytoplasmic Sperm Injection อันนี้จะใช้ในกรณีที่ฝ่ายชายเนี่ย ไม่มีตัวเชื้อจากการที่หลั่ง นะครับผมหรือบางทีตัวเชื้อมันแบบค่อนข้างแย่มากมันน้อยมากไม่สามารถทำ IVF ได้เราก็จำเป็นต้องช่วยนะครับเอาตัวเชื้อเนี่ยฉีดเข้าไปในไข่โดยตรงนะครับผมซึ่งการที่ผู้ชายที่ไม่มีตัวเชื้อเลยจากการหลั่งเนี่ยตัวเชื้อที่เราจะได้มาก็คือต้องไปเก็บจากอัณฑะของฝ่ายชายนะครับแล้วก็เอาตัวเชื้อสเปิร์มหนึ่งตัวนะครับไปผสมกับไข่หนึ่งใบนะครับผมแล้วก็เลี้ยงในห้องปฏิบัติการนะครับผมแล้วก็อาจจะมาเช็คว่ามีการปฏิสนธิไหมแล้วก็เลี้ยงไปจนถึงระยะที่เราต้องการอาจจะเป็นระยะบลาสโตซิสนะครับผมพอได้ตัวอ่อนปุ๊บแล้วก็ค่อยย้ายกลับมา ในโพรงมดลูกของฝ่ายหญิงอีกทีนึงครับผม